سبحانك.
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله
ช่วงครัวฮาลาล
صل وسلم
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง
يا الله على محمد رسول الله.
น้ำพริกอาริยา
حسبي ربي جل الله ما في قلبي.
น้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทรีเบลน ท่านผู้ชมคะวันนี้เป็นคิวของอาหารว่างอย่างบาเยียนะคะ ไม่เพียงแค่ในเมืองไทยหรืออินเดียที่มีเมนูนี้นะคะ ในประเทศพม่าก็จัดเป็นสตรีทฟู้ดชื่อดังเลยทีเดียว แต่เขาจะเรียกว่าบายาจอค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำเมนูบาเยียกันเลยนะคะ ตอนแรกก็คือส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีถั่วเขียวซีก 500 กรัม น้ำมันเอเมอรัลด์นิวทรีเบลนฉลากสีแดงสำหรับทอด แป้งอเนกประสงค์ 60 กรัม ลูกผักชี 2 ช้อนชา ผงกะหรี่ 2 ช้อนชา ผงขมิ้น 1 ช้อนชา น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา พริกไทย 2 ช้อนชา ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะ ต้นหอมซอย 4 ช้อนโต๊ะ พริกแห้งทอด ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ต่อมาเรามาดูส่วนผสมของน้ำจิ้มกันนะคะ ก็จะมีน้ำมะขามเปียก 1 ถ้วย ซอสพริก ครึ่งถ้วย น้ำตาลปี๊บครึ่งถ้วย ถั่วลิสงคั่วป่นหยาบ 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะ เรามาดูวิธีทำน้ำจิ้มมะขามกันนะคะ ก็จะเริ่มจากใส่มะขามเปียก
Ramadan has come and gone, Eid has dawned upon us. Thank you, Allah, for this blessed day.
น้ำตาลทราย
Happiness, a time of joy. Thank you, Allah, for this day.
น้ำตาลปี๊บ เกลือ 1 ช้อนชา
يوم جميل
ตามด้วยซอสพริก
عيد سعيد يوم جميل يوم فرحان
ให้เคี่ยวส่วนผสมทั้งหมดให้ข้น
Under the big blue sky, Muslims unite
ชิมรสเปรี้ยว หวานเผ็ด
Time of brotherhood, a time of peace.
จากนั้นใส่ถั่วลิสงคั่วป่นหยาบลงไปเคี่ยวอีกหน่อย เสร็จแล้วให้ปิดเตาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาดูวิธีทำแป้งบาเยียกันค่ะ เริ่มจากนำถั่วเขียวซีกแช่ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็แช่ถั่วเขียวซีกในน้ำข้ามคืนหรือราวประมาณสัก 8 ชั่วโมง
And that his love is the greatest by far.
และจึงเทน้ำออก หลังจากนั้นให้นำมาตำให้ละเอียดค่ะ
The joy of Eid comes only from you.
ต่อมานะคะ เรามาทอดบาเยียเลยนะคะ เริ่มจากนำถั่วเขียวเลาะเปลือกที่ตำมาแล้วนะคะ ผสมกับแป้ง ลูกผักชี ผงกะหรี่ ขมิ้น แล้วจึงคนให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย เกลือ พริกไทย ผงฟู คนให้เข้ากัน ต้นหอมซอย แล้วจึงคนให้เข้ากัน พอนวดจนได้ที่แล้วนะคะ ต่อมานะคะ ให้เราตั้งกระทะและให้ใส่น้ำมัน Emerald New Tea Blend ฉลากสีแดงสำหรับทอดค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนพอสมควรแล้วก็ตักส่วนผสมที่เรานวดไว้ 1 ช้อนชา ใช้นิ้วปั้นก้อนเบาๆนำลงทอดในกระทะ ทยอยทอดไปเรื่อยๆ โดยไม่ให้แน่นกระทะเกินไปนะคะ
This day of rejoicing, this day of peace, did only you make for
ทอดจนสุกกรอบ
Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar,
แล้วจึงตักส่วนที่สุกเหลืองแล้ววางในกระดาษซับน้ำมัน ก็จะได้บาเยียกรอบนอกนุ่มในทานคู่กับน้ำจิ้มมะขาม อร่อยเข้ากันดีแบบลงตัวเลยนะคะ เวลาในช่วงครัวฮาลาลวันนี้หมดลงแล้วค่ะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
عيد سعيد، عيد سعيد، عيد سعيد، عيد سعيد.